เป็นการเอารังผึ้งครั้งแรกนะครับ ถามว่าโดนต่อยไหมโดนต่อยไปสองทีครับ
ได้มาตัดหญ้าถางป่านะคะ วันนี้เราก็เจอกับ
ทางป่า รังผึ้งนะครับ
รังผึ้ง
เราพาไปดูกันก็รังพอได้อยู่นะครับเราจะมาเอาน้ำหวานที่รังผึ้งนะครับ
นี่เลยนะคะ
เป็นผึ้งในภาษาอีสานเนี่ยเป็นผึ้งตัวเล็กที่เรียกว่าบ้านเราจะเรียกว่ามิ้ม
มิมอ่า
ใช่ฮะเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับ
ใช่
เราจะใช้วิธีแบบเนี้ย เรามาดูกัน
รังใหญ่อยู่นะคะวันนี้
วิธีแบบ เราพอดีเราไม่ดูดไม่ดูดบุหรี่นะครับไม่ใช้บุหรี่พ่นนะ จะใช้ควนไฟอ่ะพ่น อ่าไปดูกันว่ามันใช้ได้จริงไหมฮะ
จุดไฟแล้วนะคะ
ไฟแล้วครับรอมันควนก่อนนะ
<laughs> เตรียมตัววิ่งเลยนะคะ <laughs> งานนี้ เอาไปลนเลยไม่ได้เลย
มันเลยไม่ได้หรอกฆ่ามันไม่อยากฆ่ามัน
นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ
เริ่มควนแล้วนะครับ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วครับ
เข้าไปแล้วนะคะ นี่เลย งานนี้ไม่รู้ว่า จะจะใครจะวิ่งก่อนกันนะคะ <laughs> ไฟดับแล้วนะคะ
ไม่ดับแล้วนะครับ
บอกว่าแม่มันยังออกมาก่อนออกมาก่อน น้ำมันมีอยู่แต่ว่ามันเริ่มจะนั่นแล้วเนี่ยเออเริ่มจะหนีแล้ว
มันจะหนีแล้วอ่ะ นานแล้ว อ่าครับ ไปเลยหนึ่งสอง
อ่า
ครับเราได้มาแล้วนะครับเราได้เป็นหัวน้ำหวานนะฮะมาดูหัวน้ำหวานกันฮะ นี่
นี่
น้ำหวานนะครับ
ไหน
ก็
<laughs>
เป็นการเอารังผึ้งครั้งแรกนะครับ ถามว่าโดนต่อยไหมโดนต่อยไปสองทีครับ
เออบอกว่ามันยังไม่ต้องมันควรมันไม่พอ
หน่วยประสบการณ์ไม่มีนะครับแต่ว่ามีแค่ใจนะครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
นี่นะ <laughs> แล้วอีกครึ่งหนึ่ง
เดินไปดูก็ได้
โอ้มันยังเป็นเยอะอยู่แม่มันอ่ะ